สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก็สู่ทักกี้ด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเป็นเจ้านี่กันไป ผมจะตั้งชื่อว่าปีเตอร์ ใช่ปีเตอร์ ยายอยู่ไหนนายขาพี่กับเพื่อน เข้าไป ใช่ โอเคหนุ่มมาทำไงดีไอ้ปีเตอร์ มีปีเตอร์แล้วก็ต้องมี ปีตี้ใช่ปีตี้แล้วก็มี ปีโคแล้วก็ปี ปีปี้ใช่ โอเคคือ ออกเลยออก โอเคสามตัวนี้คันผมเขาจะเดินทางไปที่ เกาะลึกลับนี่ครับผมมาไปกันเลย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ไอ้จะจมน้ำกันในใจยาจะเฮ้ยไอ้ เอาเลยโอ้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยป๊อปโค ป๊อปโค ขาดอากาศหายใจตายนะบิยาเราฟื้นเลย เข้าไป ตัวนี้เราเล่นเกาะเดียวแล้วใช่ ตัวนี้แต่ก่อนเตรียมของมาปะ อะไรอะ ก็อะไรวะมันชื่ออะไรวะ ไอ้ที่ขุดอะคุณเมืองอ๋อเราเตรียมมาแน่นอนใช่เราเตรียมมานะแล้วมึงพกอาวุธมันทำไมวะไอ้ไหหลัก ยังก็ไม่รู้เหมือนกันนะงั้นเราไปกัน นะแล้วแต่ไอ้ปีเตอร์มันอยู่ไหนวะ กูคานไปเลยมึงเอาที่ขุดมาโดนตูดกู <laughs> อ้าวเว้ยทางตันนะจะยังไงต่อวะเนี่ยแม่งไอ้แทงตูดเลย จะรู้ไหมแล้วเดินยังไง เฮ้ย เลยมันทิพตูดกูโอ้ my god ในเกาะไม่มีอะไรไปอีกเกาะหนึ่งดีกว่าอุตส่าห์ว่ายน้ำข้ามทะเลหมดเลยเนี่ยใช่ใช่โอเคงั้นเราไปเกาะ เราอุตส่าห์ทิ้งชุดเกราะกับทิ้งอุปกรณ์ที่นั่นแล้วเนี่ยใช่ใช่มันลำบากมากเลยมาทิ้งตูดฉันด้วยโอ้กูจะรักษาเสร็จโคตรนะงั้นเราไปกันดีกว่านะเฮ้ยเรา
ยังจำโปเกมอนเมื่อ
โอ้ไม่นะเพื่อนเราโดนไอ้พวก skeleton นี่ข้ามเลยดีนะที่เรายามด้วย ยาม เอาไปปีแอปปีแอปแล้วก็ปีส้มใช่ปีส้ม เฮ้ยมาเก็บใครเนี่ยเอ้ยจะมึนหัวหมดแล้วเฮ้ย นี่ไงนี่เอา อีตัวแค่มัน เราจะมาขโมยของพวกเรา น้องเล็กเอ้ยน้องรองจัดการเลยได้เลย อิง อิงเป็นไงล่ะ ทำดีมากไม่นะป๊อปคอร์นจัดการแกอิง อิง อิงเป็นไงล่ะฮ่า กระปุกยามาเหมือนกันนะ อี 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 เฮ้ยจะต้องลงมือเองแล้วสินะ เฮ้ มันเอานี่มาเฮ้ยฉันซื้อเองอย่า เก็บใจซะ อืม อืม ทำไมนะ มันจะหลุดเลยเดี๋ยวแกต้องไปอี มันตายแล้วมันตายแล้วโอ้นั่นไงเบียร์ที่หายากมาก โอเคเดี๋ยวที่เราเอายามาด้วยนะ ยาใช่ ตายหมดเลย เดี๋ยวเหลือแค่แขนแล้วเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยว เรามีวิชาทางการแพทย์อยู่กันนะใช่เพราะฉะนั้นห้องเรามีก็ทุกคนก็จะได้สามารถเก็บ ก๊อปปี้มาได้นะ ไม่นะตัวเรานี่ไม่สมบูรณ์ ไม่นะน้องน้องเตยเลี้ยวจะฆ่าเกย์ได้เลยน้องเตย เฮ้ยดีนะที่จับขึ้นฟูด ชึบ ชึบ โอเคฉันคงจะต้อง ตายแล้วสินะ โอเคตอนนี้เราฟื้นกลับมาแล้วนั่นคือแถงเบียร์ของพวกเราอะนะ ใช่เราเลยต้องใครมีดาบปากตรงนี้วะเนี่ย โอ้ จื้อพลังเอนเดอร์สแมนนะ จับไม่ได้นะ งั้นเราก็เคลื่อนได้ไปนะแล้วชี้มันมีหลังหักอัดหนึ่งเข้าไปอัดหนึ่งเข้าไป โอเคเดินกลับบ้านกันพี่เนาะเอาละกลับบ้านกันนะเราได้บีที่เราต้องการละเรากลับบ้านกันแล้วนะแต่สะดุดติดเลย สะดุดติดจ้าโอ๊ยจ้าอย่าอย่าอย่าเออเออเพื่อนเออเออ เอ้ยเรืออยู่ไหน ลงไว้นะแล้วแหละโอเคงั้นเราไปกันฟิวเราได้ดี จะเลยนะฟิว